สวัสดีครับวันเสาร์ บันทึกกันวันเสาร์ ที่ 25 แต่ว่า จะได้ ไปทำคลิปแล้วก็ออกอากาศให้ผู้คนได้ชมกันแบบออฟไลน์ออนไลน์กันเมื่อไหร่เนี่ยว่ากันอีกทีนะครับ ก็ จะเล่นเพลง ของ David Bowie อีกสักครั้งหนึ่ง เป็นงาน ของ David Bowie ซึ่ง เพลงเนี้ยมันดูเป็นอวกาศประมาณหนึ่งอะ มันดูเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์ มันดูเป็นเรื่องของดวงดาว เป็นดาราศาสตร์ ยังไงไม่ทราบ แล้วก็เป็นเรื่องของการ เปรียบเปย เป็นเรื่องของระหว่าง ผู้ควบคุมยานกับ เจ้าหน้าที่ภาคพื้นดิน ชื่อเพลง Space Odyssey ก็ตามสไตล์ของ David Bowie แหละครับ เขาจะมีการแต่งเนื้อแต่งตัว ลีลา แบบ art music เป็นศิลปินที่มีความเป็น ทันสมัยรูปร่างหน้าตาตอนหนุ่มๆเนี่ยหล่อทีเดียวครับ ปัจจุบันท่านก็เสียชีวิตไปแล้วต้องเสียใจด้วยครับ ผมจะลอง cover เพลงของ David Bowie นะครับ เพลง Space Odyssey ไปฟังกันได้เลยครับ ไปครับเราไปท่องอวกาศกัน
Ground control to Major Tom. Ground control to Major Tom. Take your protein pills and put your helmet on. Ground control to Major Tom. Commencing countdown, engines on. Check ignition and may God's love be with you.
ยานอวกาศเราลงถึงพื้นแล้วครับ เราได้นำยานอวกาศของเราลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็รู้สึกสนุกกับการ cover งานเพลงของ David Bowie ความหลากหลายของเขานะครับ David Bowie เนี่ยโอ้โห character เขาค่อนข้างเยอะทีเดียว เขามีอัลบั้มมากมาย แล้วก็มีรูปลักษณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปอยู่ตลอดเวลา ชีวิตเขาเนี่ยเต็มไปด้วยงานศิลปะมากมาย สร้างความจดจำกับโลกศิลปะ โลกแฟชั่น แล้วก็โลกแฟชั่นเขาเนี่ยมันก็บวกกับงานเพลงที่มันมีความ เกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงกัน มันต่อไปถึง งานที่เขาทำที่หลากหลายที่ว่านี้ก็คืองานภาพยนตร์ เขาก็มีความโดดเด่นกับงานภาพยนตร์ ถ้าจะให้ผมเล่าเกี่ยวกับงานของเขาเนี่ยมันเยอะมันมากเราคุยกันยาวเลย เอาไว้ผมจะค่อยๆหาข้อมูลแล้วก็เรียบเรียงเป็นบทความมาคุยในเพจของสมัครเล่นนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามชมในเพจของเราในช่อง YouTube Channel ของเรา ช่วยกันนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็ตามไปในช่องเพจของFacebook Fanpage ของสมัครเล่นด้วย ไปแชร์กันไปคุยกันไปแนะนำกัน เรามีเรื่องที่คุยกันเกี่ยวกับงานเพลงยุคอดีต จะได้มีเรื่องมาเล่ากัน เด็กรุ่นใหม่จะได้รู้จักว่าโลกแห่งศิลปะงานดนตรีในยุคอดีต มันน่าสนใจอย่างไร ผมก็เลยหยิบมาเป็นงานสมัครเล่นในวันนี้ ติดตามชมกันต่อไปครับ คลิปต่อไปจะเป็นเพลงอะไรเป็นศิลปินท่านใดคอยติดตามนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามชม สมัครเล่น ขอบคุณครับ สวัสดีครับ